รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
พระรัตนตรัย กราบนมัสการพระราพระจุลคณิสรพระราชาคณะปรัชซ้ายใน พระเจ้าคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก องค์ปัจจุบันด้วยความเคารพพระเถรานุเถระที่เคารพทุกรูปด้วยความเคารพครับวันนี้พวกเราชาวพุทธนะครับก็ร่วมกัน ได้สืบสานประเพณีนะครับโดยเฉพาะวันนี้ เป็นบุญใหญ่นะครับที่จะได้มาร่วมกัน ทำบุญตั้งแต่เช้าครับถวายสมเด็จองค์ประถม ซึ่งเป็นพระทองคำนะครับวันนี้ที่
วัดหินเหล็กไฟบ้านหินกองตำบลโคกกงจังหวัดอำนาจเจริญของเราในครั้งนี้นะครับ
วันนี้ก็เป็นวันสำคัญของชาวอำเภอชนุมานจังหวัดอำนาจเจริญ ซึ่งก็ได้มี พิธีถวายพระพุทธรูป ทองคำปรางมารวิชัย ได้รับความอนุเคราะห์จากพระเดชพระคุณพระราชาคณะปลัดซ้ายของเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคณาญาณ สมเด็จพระสังฆราชเจ้าสกลมหาสังฆปรินายกองค์ที่ยี่สิบปัจจุบันผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดลาดบพิตรสถิตมหาสีมาราม ประธานฝ่ายสงฆ์
พระอาจารย์ชุมพลจิตติโก หรืออาจารย์เมี่ยงเป็นเจ้าสำนักนะครับและก็วันนี้นั้นก็มีแขกเรือสาธุชนที่เดินทางมาร่วมกันอย่างมากมายหลายจังหวัดโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคอีสาน แล้วก็ยังมีประชาชนจากประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ได้ข้ามมาร่วมในพิธีดังกล่าวซึ่งถือว่าเป็นพิธี ครั้งแรกของอำเภอชนุมานจังหวัดอำนาจเจริญของเรานะครับที่มีโอกาสได้หล่อพระพุทธรูปทองคำ มาเป็น องค์พระประธานที่ ศาลาธรรมหรือว่าวิหารธรรมของวัดหินเหล็กไฟของเราครั้งนี้นะครับ
หรืออัญเชิญ
องค์พระปฐม ทองคำบรรจุสิ่งค่าล้ำอุรังคธาตุพระสัมมา ไหว้พระปฐมดังไหว้ องค์พระศาสดาอานิสงส์นำพาสุขสมหวังดังตั้งใจ เคราะห์ร้ายกลับกลายเป็นดีเสริมชะตาบารมี
เตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเกนังปุราณังนวังนาติสัมภวาติ ยะเตสายะ
ตลอดกาลนานเธอ
เสียงทวงสัญญาที่ดังแว่วมาจากสาวอุบล ถึงคนที่ลืมความหลังฝั่งลำน้ำมูลหากบ่จริง ทิ้งสาวให้ว้าวุ่น น้ำใจช่างเปลี่ยนเวียนหมุนบ่เหมือนสัญญาเมื่อคราก่อนนั้น การถวายนะคะแม่อาคานางก็มาร่วมงานเนาะค่ะพระพุทธรูปทองคำนะคะพี่น้องมาเบิดทั่วสารทิศค่ะตามรอยบุญเนาะค่ะ
วันนี้เป็นวันที่มีความสุขมาก เป็นวันที่ยิ่งใหญ่ด้านพุทธศาสนาได้มาทำบุญ มารำถวาย พระพุทธรูปทองคำวันนี้ดิฉันอบอุ่นและก็ดีใจมากอบอุ่นค่ะ
ขอทุกคนทุกท่านจงประสบความสำเร็จเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณสมบัติธนสารสมบัติทุกคนทุกท่านทั่วหน้าเทินขอเจริญพร
แผ่นพื้นธรณีที่เห็น งามโดดเด่น ให้เป็นศูนย์กลางแห่งธรรม งามโดดเด่น ให้เป็นศูนย์กลาง ที่เป็นบุญ